You're never gonna make it You're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different Man, you must be kidding Think you're gonna hit it But you just don't get it It's impossible It's not probable You're irresponsible Too many obstacles You gotta stop it, yo You gotta take it slow You can't be a pro no not waste your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions They blocking your vision But no, you can't listen That shit is all fiction Cause you hold the power you're As long as you're there's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. เวลคัมทูสู่เลนโบสิกกันอีกครั้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้นําเจ้าเกมเ i นโบ s ิกเอนะครับหรือเลนโบสิกโมบายนะครับกลับมารีวิวอีกรอบนะครับรอบนี้รีวิวจริงๆแล้ลโอเคแต่ผมยังไม่รีวิวระบบต่างๆในเกมนะครับผมจะรีวิวแค่พวกโหมดแล้วก็เกมเพลย์ของมันนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่าเท่าที่ผมเล่นมาเนะี่ยผมรู้สึกว่าตัวเกมมันยังไม่เสร็จนะครับเออแล้วก็เกมเพลย์นะครับที่ผมบอกมันยังมีกระตุกกระตุกอยู่บ้างนะครับถ้ามันแบบ มันเออหรือมันน่วงหรือมันอะไรนี่ก็คือมันเป็นที่เกมนะครับตอนนี้ทุกคนอย่าตกใจไปนะครับโอเคในส่วนของเกมเฮนะครับมันก็จะมีอยู่3โหมดนะัก็จะมีคลาสสิกนะครับจะเป็นโหมดวางระเบิดอันที่2นะครับแล้วก็อันที่3จะเป็นโหมดทีมเดสแมทนะับซึ่งผมจะมาเล่นไอเจ้าตัวของโหมดแรกแล้วกันคลาสสิกมันอะที่มันจะมีภารกิจให้เราไปทําอะไรสักอย่างอะในห้องที่มันเป็นจุดภารกิจของมันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบเบสออฟทีนะครับเออเบสออฟทีนี่ก็ถามว่ามันสําคัญยังไงนะครับนี่ถ้าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเบสออฟทีเนี่ยมันก็จะหมายถึงเล่น2ใน3นะครับถ้าเป็นเบสออฟไฟแบบโหมดบอมนะครับมันก็จะเล่นถึง2ใน5ประมาณนี้เรามังใครถึงประมาณ3ก่อนนะคนนั้นชนะนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นโหมดทลาสสิกกันเลยนะครับ เราก็กดจอยไปเลยนะครับระหว่างนี้เราก็รอห้องกันไปก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้เป็นฝั่งแอคแท็กก่อนนะครับเออมันเขียนบอกอยู่นะครับเราจะได้เป็นฝั่งที่จะต้องบุกเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามารออ่ะรอเพื่อนพร้อมนะครับโอเคตอนนี้เพื่อนก็พร้อมแล้วนะครับเราก็เข้าสู่หน้าเลือกตัวนะครับมีคนจะเล่นตัวเดียวกับผมเล่นถึง4คนเลยเมื่อกี้ติงไว้อ๋อคนที่4ี่จะเล่นโอเคก็เลือกโหดที่4ี่ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเล่นตัวใบใหม่มาครับตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะอุย้ยมีบอมด้วยเหรอไม่ไม่ไม่ช่ำเหมือนกันนะเห็นปืนของเขามันติดบอมไว้นะครับอืมซึ่งผมยังเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับสาหรับเรื่องตัวละครนะครับเออตัวไหนใช้อะไรยังไงผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะไว้เกมเต็มมันมาเนะยผมก็ไปลุยอีกทีนะครับเออซึ่งตัวผมเอบีไอด้วยนะตรงชุดกอดเนะี่ยโคตรเดือด โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเซิร์ชหาคนกันเลยดีกว่าเออไปเซิร์ชคนกันหน่อยเดี๋ยวเรามาดูตึกนี้อุย้ยว่ามีคนหรือเปล่ามีคนหรือไม่จะมีหรือไม่มีคนหรือเปล่าไอ,อ่ตึกเดิมแบบแมพที่แล้วนี่ว่าเออที่ผมหาใครไม่เจอเลยแป๊บหนึ่งนะครับตรง ช่องพวกนี้มันจะมีอ่าเพื่อนเพื่อนเพิ่งวิ่ง <ๆ S 1> ผ่านตึกนึ้นไม่มีอะไรนะเพื่อนตึกนึ้นอะไรวะตึกโน้นไม่มีอะไรเออไม่มีอะไรของจริงเลยอ่าหากนหไม่ทันเนียเวลาแม่งน้อยมากโอเคไม่ A ก็ B นะครับแสดงว่าข้างบนเพื่อนเซิร์ชหมดแล้วนะครับมันจะอยู่ประมาณชั้น1ชั้น2ประมาณนี้นะครับภารกิจของเราแป๊บหนึ่งนะ เ้ยมีบอมด้วยว่ะตัวผมเนี่ยอืมแปบ๊บนะล้านติใช้ไงอะโอเคนะครับผมพยายามไอ้นี่อยู่ไปตั้งค่าใหม่นะครับ <c oughs> เสียเวลาไปเนิ่นนานเลยทีเดียวเนี่ยเพื่อนร่วงร่วงเป็นละนาวเลยแปบ๊บหนึ่งนะผมหาบันไดก่อนอ่าโอเคบันไดอยู่นี่โดนดักบันไดไปเนี่ยเนี่ยเกมมันยังกระตุกกระตุกอยู่เลยนะครับมีคนไหมอะ่ะถ้ามีนี่ผมเรียบร้อยนะนั่นไง โอเคนะครับล่วงหนึ่งซ้ำเลยโอเคนะครับล่วงสองพยายามเดินดันเข้าไปนะครับอันนี้ระเบิดเลยวะแฟดนะครับปาปาดเพื่อนมะเนี่ยเหรอตรงนี้เหรออุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อยู่ เร่รงสามเดี๋ยวใจยเย็นนะครับเราต้องใจยเย็นนะพรยังมันไม่โดนแฝดผมเลยหรออะไรวะมันไม่โดนแฝดเลยหรอโอ้ยมีซ้ำด้วยผมว่าผมปาแฝดเข้าไปแล้วนะหรือระเบิดมันด้านวะโอ,โอเคนคับต่อไปเราเป็นฝั่งบุก บ้างนะครับเอ้ยฝั่งลับบ้างนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เล่นตัวนี้ฝั่งลับผมจะขอเล่นตัวธรรมดาไปนะครับเออเพราะว่าผมใช้สกิลยังไม่ค่อยชำเท่าไหร่นะครับแล้วก็บวกกับถ้าตัวธรรมดาเนี่ยมันจะมีอาตัวรวดป้องกันโดนโดนเลก็เลกๆกัไอ้ที่เราวนะิ่งเซิร์ชอะเออนั่นแหละผมเรียกเซิร์ชนะวิ่งค้นหาเออนั่นแหละที่ไอ้โดนตัวนั้นมันจะติดไอ้รวดนี้แล้วมันจะพังนะครับเออแล้วบวกกับตัวธรรมดามันมีแกนเนตให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอา อาจลวดไปวางนะครับวางตรงนี้เลยแล้วกันโอเคแล้วก็มันจะช่วยชะลอผู้ต่อสู้นะครับเวลาคู่ต่อสู้จะเดินมานะครับเดี๋ยวผมกดผิดเอา้าออโอเคนะครับกูเห็นแต่กดผิดปุ่มมันข้ามมาได้ไงวะผมก็ว่าผมวางเอาไว้นะมันน่าจะมีรูเล็กๆที่ไหนสักที่แต่ตอนนี้เขาเจอเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดนี้ไว้ดีกว่า เราก็อยู่ในห้องนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนก็พยายามวางกระดงกับดักนะครับเอ้ยผมว่าผมเล่นแบบวิ่งไปตักดีกว่าวะเอา้าทะลุมาโอเคนะครับได้คะแนนเพิ่มเดี๋ยวผมจะเล่นห้องเดิมเลยครับไม่ห้องเดิมดีกว่าตรงนี้ดีกว่าไม่รู้เหมือนกัน,นครับเขาจะบุกมาจากฝั่งไหนบ้างพยายามฟังเสียงเรานะครับอืถ้าผมเงียบไปนี่คือมาละสามสอง ทำไมเล่นดุจังมันไม่เล็งให้ผมะแย่เหม่ยโดนดักเลยเหรออูโหแล้วคือเวลาไม่สะโขบมันจะยิงแบบนี้นะครับอะไรวะเซ็งเลยอะ่ะโดนแบบงงงอ,อ่ะนี่เรียบร้อยนะครับน็อกโอเคนะครับเราก็โดนเบสออฟทีไปนะครับก็คือแพ้แพ้สองวินนะครับฝั่งนุ้นก็ค่อนข้างที่จะเดือดดาลเลยทีเดียว ซึ่งในราวรับนี่ผมเล่นไม่โอเคเท่าไหร่นะครับราวรุ่งเนี่ยเล่นเล่นได้โอเคแล้วสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างพึงพอใจแล้วนะครับอืมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นห้องเดสแมทกันนะครับแต่ไอหมดบอมนี่เอาไว้ที่หลังนะครับมันเล่นนานอยู่นะครับเออโอเคเดี๋ยวเรามารอห้องแป๊บหนึ่งครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะอยู่ในทีม B นะครับทีม B ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะมันคือทีมอะไรกันแน่วะ แต่ผมจะขอล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ <_ d ream> เผื่อเพื่อนไม่เล่นนะครับฟังบุกผมชอบเล่นตัวนี้นะครับอืมเพราะว่าปืนปืนมันเต็มนะครับเออปืนมันค่อนข้างมีของแต่งผมก็เลยเล่นนะครับเล่นเพราะปืนนี่แหละแต่ตัวผู้หญิงเมื่อกี้ก็อ่าปืนมันค่อนข้างดีอยู่นะลั่นค่อนข้างดีแต่ตัวนี้ยิงยากนะครับปืนผมเนะี่ยเออหรือพอดใส่สโ,โคปอะไรไม่รู้เนี่ยมันเลยยิงยากนะครับแต่ตัวผู้หญิงเมื่อกี้ดีนะครับ ผมค่อนข้างที่จะโอเคในการที่จะเล่นน้องเลยนะครับผมคิดว่าถ้ามันเกมเต็มเข้ามามันไม่บั็กเนี่ยมันน่าจะดีอยู่นี้ครับอืโอเคนะครับเดนแมทก็ํามีประมาณนี้ครับสกิลมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะครับเออมันก็เลยจะให้เป็นเกเนตกับแฟตมานะครับแต่ก็ต้องรอเวลานะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะค่อยๆเคลื่อนนะครับเพราะว่าเกมมันยังไม่สมูทเท่าไหร่นะครับเออถ้าเล่นแบบปุบบลัอไปเลยนี้ไม่ได้นะครับมีคนไหม โอเคอันนี้เป็นห้องตันนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นห้องนี้กับเพื่อนอ้าวไม่ใช่อ้าวเพื่อนยัดหมดเลยอะโอเคนะครับลวงหนึ่งอันนี้ผมยิงได้นะมันจะขึ้นบอกคิวฟีดอยู่อ่ามีจังักหลายคนสงสัยเป็นที่เน็ตหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่เน็ตเออต่อให้เน็ตด,ดีมันก็เต็มน,นะครับบางทีบางทีนะอืม เพราะว่าผมเล่นมาช่วงที่ความเร็วเน็ตผมยังแรงๆอยู่มันก็เป็นนะครับหาคนไม่เจอว่ะอันนี้ผมยิงไม่ค่อยชัวร์กับระบบนะครับผมยังเอาออโต้โดดออกไม่เป็นนะครับเอ้ยโอ้ยโอเคล่วงหนึ่งโ้ยผมล่วงว่ายิงโดนหน้าอกเขานะครับถ้ายิงโดนหัวนี่ตายไปแล้วนะครับแล้วก็รอเกิดนะครับ Dead เดนแมทก็จะประมาณนี้นะครับใครอยากยิงแบบเดือดๆมัน de ๆนะครับเล่นเดนแมทโอเคนะครับล่วงหนึ่ง ร่วงปะโอเคนะเพื่อนยิงร่วงไปนะไม่ใช่เราโอเคนะครนะับอุย้ยดักกินตรงนี้ได้ยาวๆเลยปะเนี่ยฮลัลโหลเพื่อนเล่นดัก <laughs> เพื่อนดักแล้วนะครับตรงนี้มันจะมีพวกบันไดอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ <laughs> เขาก็เลยมากันนะครับโอเคอยู่บันไดนะครับไอ้ผมแกนเนตไปเดือเอาวแกนเนตหาย ไอ้ชิหายละชิหายละเอา้าโดนโดนหัวเหรอหรือนยิงทะลรู้าโดนตัวยังไงวะว่านั่งหลบแล้วนะเอองงเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเกมมันยังมึนมืนอยู่นะครับโอเคนะครับล่วงหนึ่งรอนะครับรอรอ,รอบางทีเราก็ต้องรอไว้นะเผื่อเขาเล่นซ้อนกันนะครับหูตาต้องไวนิดหนึ่งนะเล่นโบซิกเนะี่ยแล้วบวกกับเบตาแม่งกระตุกกระตุกอยู่เลย เออเฮ้ยโอ้โหตัวเดิมนะเนี่ยอ้าวโอ้ส่วนใหญ่เป็นตัวละครเดิมนะครับเราไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะรู้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับอืมถ้าตัวเดิมนีม่ตัวละครเดิมแน่นอนนะครับมันไม่มีแฟชั่นเหมือนเกมอื่นนะครับโอเคเอ้ยเนี่ยมันออโต้โดดอะอัโดดมา <c oughs> ไม่มีตัวหลังผมแล้วไม่มีตัวหลังแล้วออ้ยกินนิ่มนรนบมุมอร่อยเอออร่อยเลยีเดียวนะครับต่อกีได้ยิงเนะี่ย โอเคนะเพื่อนโดดลงไปชั้นล่างนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นบันไดามาปะอา้าวไม่ขึ้น,นยังไงเพื่อนยังไงสิโอเคนะครับเราชนะนะครับเนื่องจากเรายิงได้เยอะกว่าคิวหนึ่งนะครับโอ้นะ่าภูมิใจมากเออปั่นดีนะครับสำหรับเลนโบซิกผมชอบเล่นมากเลยนะครับช่วงนี้นี่คือแบบติดมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองเล่นตัวอื่นบ้างก็ได้นะครับตัวนี้ไหมอา้าวไม่ทันไปเล่นตัวอะไรไม่รู้ ผมลืมดูนะว่าตัวเองพิกเป็นคนแรกนะครับเออได้พิกตัวนคนแรกพรีสพรีสต้องใช้คาไหนวะใช้ไม่ถูกคําเออเอาเป็นว่าได้พิกคนแรกนะครับได้เลือกคนแรกก็เลยเออพูดพีเพิร์กอะไรอโอเคนะครับตอนนี้ทุกคนในห้องกดพร้อมเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็มารอเข้าเกมที่สองกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้โอเค ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวผมใช้เป็นน่าจะ MP5 นะครับ MP5 เป็นปืนหลักอ้าวอันนี้ทุบทำไมตุวบ,บนันไดผมจำได้อยู่นุ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนสตูผมไม่อยากยิงนะครับเดี๋ยวมันเสียงดังโอเคช่างมันเอาเป็นว่าไม่เจอคนนะเราวิ่งหาเลยนะครับอูย้ยมันเลงรอไว้อยู่แล้วหร,อหรือว่าอะไร ยิงเข้าหัวผมด้วยนะครับผมยิงเข้าตัวเขาไปส8สปดนะครับเกาะรถเฉยๆโอเคเมื่อกี้ผมเงาเองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเขามาแล้วฝั่งนู้นมาแล้วโอเคนะครับเข้าหัวเไม่กล้าเดินเลยวะอุ้ยอู้โดนแฟดทำไมแฟดมันมาเร็วอย่างวะผมยังไม่ได้แฟดเลยอะโอเคเขาดักบันไดนะครับเห็ไหย,ยิงเข้าตัวไปนะครับอืมตาย ใช้มุมเล็กๆให้เกิดประโยชน์นะครับอ่าเข้าหัวปะไม่รู้เหมือนกันนะครับเข้าไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ฝั่งนู้นเล่นดักบ,บันไดยเยอะมากอุยอ้ยเดี๋ยวขู่สองตัวนะครับแล้วผมยิงใครไม่ตายเลยสองตัวนี้เพื่อนน่าจะมาซ้อนให้อยู่นะครับเออมัง้งน่าจะน่าจะมาซ้อนเฉยๆนะครับไม่ได้บอกว่ามาซ้อนนะครับพูดแล้วก็งงอะไรวนะเนี่ยเดนแมทมาจะจำกัดที่นะครับเห็นไอ้แดงๆนี่คือออกไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าแมปอื่นนี้มันจะเราไม่ค่อยเดิอนออกแล้วละ่ะเออเดิอนออกทำไมไม่เสียเวลาเดิอนออกทำไมเฮไอบ้านนาตอนนี้ผมหาถุ่มกลางไม่เจอวะมันอยู่ไหนวะน่าจะตรงนี้และฮะเออไม่ใช่อชัยแล้วถูกละเออไม่เจอเลยฮะมันอยู่ไหนกันวะฝั่งนูน้นโอเคน่าจะอยู่ข้างล่างกันนะครับเขาน่าจะ เล่นดักอุย้ยที่ขนาดผมเร็วแล้วนะแต่เขายิงได้แบบคมกว่านะยิงเข้าหัวพระเจ้าช่วยอะไรวะงงเลยนะครับบางทีมุมดักก็ไม่ได้เปรียบเสมอไปนะครับถ้าเราโดนอะไรแบบนี้นะครัโดนยิงเข้าหัวเนะี่ยโดดโอเคโอเคนะคร,รวงหนึ่งอุย้ยไม่โดนโอเค มันไม่รู้ไงว่าแมปมันมีทะลุกันไปทะ,ทะลุกันมาเนี่ยออโอเคนะครับเดี๋ยวผมคิดจะขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่าเปลี่ยนใจล้วโอเคผมต้องขึ้นไปข้างบนแล้วล่วะเพราะว่ารู้สึกเพื่อนจะโดนนะครับเวลาอยู่ข้างล่างนะอ,อ่ะเฮ้ยอืม่ปดูโอ้ยล่วงไปหนึ่งครับโอเคนะครับอุ้ยล่วงสองสวยอยู่ถือว่าคุ้มอยู่นะครับได้เหต กาะเทดเกาะกับ2คิวนะครับโอ้แต่เราแพ้นะครับเวลาหมดแล้วก็คิวได้น้อยกว่านะครับเออตอนนี้ผมก็เล่นแย่อยู่นะครับเออแต่ก็ไม่ได้แย่มาขนาดนั้นมัน้งโอเคนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครเราจะมาวัดกันในวินสุดท้ายเนี่ยว่าใครจะเป็นฝั่งชนะนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมขอเล่นตัวผู้หญิงบ้างได้ไหม <c oughs> แต่รู้สึกว่า ผมมั่นใจว่าเดนแมทนี่มันเล่นตัวซ้ํากันได้นะเออเท่าที่จําได้นะครับอันนี้คือเท่าที่จําได้เฉยๆเลยนะครับที้เหลือนี้จําไม่ได้นะครับเออแต่น่าจะเล่นตัวซ้ํากันได้นะครับสําหรับเดนแมทเอออันนี้ก็จะพยายามตัดให้มันสั้นที่สุดนะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่เบื่อเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับได้เริ่มเดินก่อนเลยนะครับโอเคผมระแวงห้องตรงน,นี้มากเลย เคเดี๋ยวเราไปดูห้องกลางกันนะครับห้องกลางอาจจะมีนะครับเพื่อนร่วงชั้นล่างนะครับโอเคเดี๋ยวเราเล่นมุกเดิมนะครับ้อเดี๋ยวเขาดักได้ไงขนาดนั้นวะนะไอ้โดนหันมายิงเฉยเลยนะครับเนี่ยผมเล่นค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วปุ่มมันยังไม่นี่เท่าไหร่ด้วยนะคือการตอบสนองมันยังช้าอยู่นะครับสำหรับเตนโบสิกที่ผมเล่นน่ะอันยังไม่เหมือนเกมอื่นนะครับที่กดปุ๊บไปปั๊บเลยนะโอเคได้2ตัวเขาน่าจะจํามุมแล้วนะครับว่าโดนตรงกลางเยอะนะครับโอเคแต่ผมก็ยิงเขาได้เรื่อยๆอยู่ดีนะครับต่อให้จำนะเห็นไหมเขาจะเลงรอไว้เลยนะครับอันนี้ก็ยิงได้ยี่ทำไมมันโหดเลยว่าปืนตัวผู้หญิงอะปืนมันค่อนข้างโอพีเลยนะครับจะโดนข้างบนไหมโอเคเพื่อนดักอยู่นะครับแล้วก็ยังเล่นได้ยาวๆนะครับตรงนี้ ถ้าเพื่อนล่วงไปแล้วนี่ก็คือเอาอันนี้เพื่อนนี่ว่ะเอาสมุดแม็กเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ mm hmm. เขาน่าจะขอเล่นคืนบ้างนะครับตรงโขงกลางเอา้ากระตุกนะครับโอเคหรือบางทีมันก็อาจจะเป็นที่เม็ดก็ได้เออคิดในแง่นี้มีไหมตรงกลางโอเคไม่มีนะครับบันไดข้างนี้ค่อนข้างมันเลยนะครัโอ้ยยิงไม่ตาย โอเคนะครับตาย okay, เขาเขาพีกกลับเข้าไปนะครับพีก,กมาดูเฉยๆาตกใจนึกว่าเพื่อนเรียบร้อยเลยนะครับแกนเนตไปอุย้ยแหละโอเคแฟตแตกแล้วนะครับเอ้ยยิงไม่ตายเลยวะคุมปืนไม่นิ่งนะครับ อันนี้ต้องโทษที่ตัวเราเองนะครับผมจะรอนะโอเคนะครับตายนะครับโอ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่แต่ยิงไม่ตายโอเคนะครับตายแล้วกระสุนจะหมดไม่ใช่อะไรเออ,อแต่เราได้เปรียบอยู่นะขอแค่เพื่อนไม่ตายอะ่ะพอเลยอีกยี่ิบสามวนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนเหมือนเดิมดีกว่านะครับ พยายามเล่นขอบขอบแมพไว้นะครับโอเคนะครับวิ่งมาตายหนึ่งโอ้เกมมันกระตุกอะ่ะอุ้ยแดโอ้เดิโอ,โอเคนะครับตายนะครับโอเคเราน่าจะชนะแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวินนี้ก็ค่อนข,ข้างที่จะเล่นได้เดือดเอ เกมมันประมาณนี้นะครับมัอาจมีกระตุกมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่คิดจะลองโหลดมาเล่นก็แทบๆได้เลยนะครับอวิธีโหลดดูใน Youtube ก็ได้นะครับเออแต่ว่ามันโหลดไม่ยากอยู่แล้วนะครับพิมพ์คําว่าแ็บๆใน Google นะครับโหลดมาหลังจากนั้นเปิดแอปแทบๆแล้วก็โหลดเลนโบซิกได้เลยนะครับวันแรกมันอาจจะยังเล่นไม่ได้นะครับแต่วัน2วัน3มเนี่ยมันเล่นได้แน่นอนนะครับมันใช้อัปเดตอีกทีนึงแล้วก็จะเล่นได้เลยนะครับ โอเคสำหรับอตอนนี้ผมก็คิวไป้2่คิวแล้วก็แอซิดไป3แอซิดนะครับคลิปเลนโบอ์ซคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเนี่ยก็าสามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าอ,อ,อยากดูอีกหรือว่าอยากดูกันด้มแล้วก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย